นี้ไป ผืนนี้เป็นทอสอดดิ้นเงินแท้ทั้งผืน พี่ซ่าซูมดูเลยลูก ทอสอดดิ้นเงินแท้ทั้งผืนเลยป๊าด สะเบ้าเรือยาวๆเนาะลูกเนาะหางเรือยาวสวยมากๆเลยลูกดูเหลือบของเงินหนูดูความสวยความเก่าความโบราณของผ้า อุ้ยหนูต้องกราบขอบพระคุณคุณยายมากๆเลยนะที่เมตตาหนูที่เอ็นดูหนูจริงๆ ถ้าไม่รักคุณยายไม่ให้นะเนี่ยใช่ไหมคุณยายก็คงแบบดูเรามาพักหนึ่งแล้วอะค่ะเราเห็นเราว่าเราคือเป็น ผู้ส่งมอบนะคะหรือว่าเป็นตัวกลางนะคะเป็นตัวกลางเป็นผู้ส่งต่อของสวยๆงามๆให้กับผู้ดูแลท่านต่อไปของบางอย่างเนี่ยมนบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาถึงส่งมอบเอาไว้ให้รุ่นต่อรุ่นสมบัติผลัดกันชมมานะคะเก็บเอาไว้วันหนึ่งเนี่ย พวกผ้าโบราณผ้าเก่าเนี่ยค่ะ เขาให้คุณกับเรานะเราเก็บเอาไว้เราใช้เนี่ยเราได้ความสวยความงามถือว่าได้กำไรแล้วสองเราเก็บเอาไว้เหมือนทรัพย์สมบัติได้ผ้าเนี่ยโหมีค่ามากกว่าทองคำบอกเลย บางที่เขาถึงเรียกผ้าทองคำ นะคะมีค่ามากกว่าทองคำนะจะบอก ที่สุดบอกเลยผืนนี้เป็นอะไรจ๊ะ เป็นตา ผืนนี้เป็นตาเป็นริ้ว นะคะก็เป็นลายริ้วสวยๆเนาะก็ว่ากันไป ส่วนใหญ่ของคุณยายจะเป็นงานฝ้ายแล้วก็จกผสมไหมอะไรเงี้ยก็ว่ากันมา กล่องที่หนึ่งไปแล้วนะลูกนะมีกี่กล่องลูก มีสองกล่องเนาะของคุณยายเนาะลูกเนาะ
สองค่ะ
ป๊าป๊าจ๋า โอเค แป๊บหนึ่งกล่องนี้ของคุณยายเหมือนกันเนาะลูกเนาะ ป๊าดไม่คิดว่าผ้าคุณยายจะสวยขนาดนี้ ถูกใจจริงๆลูกสวยจริงๆรับประกันเลยเดี๋ยวแกะให้ถูกหน้ากล่องดีกว่า โอ้ยผ้าคุณยายสวย โดนกางเกง เป็นอะไรเป็นอะไร เป็นอะไร
ผู้ชายคนนี้บ้าไปแล้ว
นี่
เห็นแต่จนราวบันไดที่ฉันสะสม
ใยกัญชงใยกัญชง
จากนั้นพยายามสร้างระยะห่างให้ดีที่สุด
ใยกัญชงเป็นเสื้อนะเป็นเสื้อใยกัญชงนะลูกค้า
ในที่สุดเขาก็เดินออกไปโดยไม่ลังเล หันหน้าไปทางของป้าสุย หลังจากสงบลงแล้วฉันก็รู้สึกเสียใจเล็กน้อย
เนี่ยค่ะเป็นใยกัญชงนะคะลูกค้า
แต่การคิดถึงสถานที่ค้างมันทำให้เขานั้นสั่น
เป็นใยกัญชงนะสวยๆผ้าใยกัญชงนะคะเป็นผ้าใยกัญชงเก่าผ้าใยกัญชงโบราณงานทอมือแท้ลูกค้า
ชายคนนั้นยังคงมุ่งมั่น กระทำราวบันไดชั้น 35 เขาไม่กล้าที่จะทำเขายังไม่เสียใจเมื่อมาถึงจุดนี้ฉันก็กล้าที่จะลงมือเขา
ใยกัญชงโบราณทอมือเลย
สิ่งที่ยากที่สุดคือกำแพงหินสองชั้น
อันนี้เป็นไหมเนาะ
พื้นที่เรียบเพียงแค่ตอนกลาง เขาสามารถไปถึงที่นั่นได้ด้วยกำลังแขนของเขาเท่านั้น
เป็นคลุมไหมนะคะเป็นคลุมไหมนะ
หลังจากทำงานหนักมาครึ่งชั่วโมง ชายคนนั้นเองทำให้ฉันกลับเป็นกันใหม่ หลังจากนั้นไม่นานดูเหมือนว่าเขาจะค้นพบความมั่นใจของเขาแล้ว
อันนี้เป็นอะไร
ไม่พอใจแค่เดิม เริ่มปีนลงด้วยขั้นตอน
เสื้อชุดลูกไม้เหรอ
และสองขั้นตอน แต่แล้วอุบัติเหตุก็เกิดขึ้น ชายคนนั้นกางขาของเขาเซอร์ไพรส์ชั้นนี้ไม่มีราวบันได
ลูกไม้ลูกพิซซ่าใส่ได้ไหมลูกพิซซ่า
เขารีบวางเท้ากลับใช้กำลังทั้งหมด
ได้ไหมลูก
ใส่ได้ค่ะ
ถ้าหนูใส่ได้ไหมให้ได้ไหม
ชายคนนั้นหายใจเข้า
ใส่ได้ค่ะ
หัวใจเต้นแรงพอหายดีก็เริ่มกังวล
เอาไว้ให้พิซซ่าใส่ก็ได้เอาให้พิซซ่าใส่
ตอนนี้กลับไปไม่ได้แล้ว หากคุณต้องการที่จะเป็นเราก็ทำได้แค่
ของคุณยาย
เข้าใจสิ่งเหล่านี้เขาถอดเข็มขัดออกจากเอวโดยไม่ลังเลจับราวบันไดไว้แล้วค่อยๆย่อลง เริ่มทำงานโดยไม่มีการป้องกันใดๆ เห็นชายคนหนึ่งคาดเข็มขัดไว้กับราวบันไดผูกไว้ด้วยแม่
สีสวยนะสีเทา
จากนั้นเขาก็รัดเข็มขัดให้แน่น ค่อยๆไต่
ไม่รู้อกเท่าไหร่
จุดต่ำสุดในช่วงต้น
ถ้าแม่ใส่โอ้
ในที่สุดเขาก็กัดฟันปล่อยมือไว้ที่ชั้น
ใส่ไม่ได้ดูทรงอะตัวเล็ก
28 ส่งคุณลอยตัวราวอากาศชายคนนั้นใช้กำลังของเขาไต่ขึ้นมา
เสื้อลูกไม้ ของคุณยายแน่เลย
ขณะไต่เขาก็พบจุดเด่นเขาไม่มีเวลาที่จะชื่นชมยินดี ไม่มีระเบียงบนชั้นนี้ จะเข้าห้องต้องไต่ไม้กั้น ชายคนนั้นก้าวไปข้างหน้าอย่างระมัดระวัง จับมือของคุณไว้กับผนังให้แน่นเมื่อไม่
ป๊าบทำไมคุณยายใส่ชุดแนวนี้
แทบจะสูงไปในปรับจังหวะเขามองไปข้างหน้า
<laughs> คุณยายใส่ชุดแนวนี้เหรอคะคุณยาย
ค่อยๆก้าวผ่านช่องว่างไปทีละขั้น
หรือว่าของลูกของหลาน
หลังจาก ใจก็เริ่มเขารู้ว่าจะถึงความสำเร็จสองขั้นแรกค่อยๆมือ
อันนี้ไว้ในนั้นแม่
จากนั้นก้าวสายตาไปข้างหลังอย่างไม่ได้ก็แค่ชัยชนะ
อ๋อ
ชายคนนั้นระงับความสุขของเขาไว้ข้างใน ฉันกำลังจะเอื้อมมือไปเปิดประตูกระจก โดยไม่คาดคิดด้วยว่าฉันพยายามแค่
เก่า
ก็ยังไม่เพียงพอถ้าไปได้ก็ใช้เขารีบระดับไว้แน่นความเสี่ยงที่จะ
โอเคเรียบร้อยลูกนะคะก็ใครสนใจนะคะอยากจะส่งผ้าไหมมาขายหรือจะขายผ้าไหมให้เรานะคะ ลูกค้าสามารถมาขายให้ที่หน้าร้านได้เลยนะคะร้านอยู่ที่หัวหินร้านอยู่ตรงกันข้ามซอย51ชื่อร้านเช่าชุดคุณมนหัวหินแต่ลูกค้าสามารถติดต่อกับมนเนี่ยผ่านเพจได้นะคะเพจของเราเนี่ยชื่อเพจมนตรามหารานีภาษาไทยตรงตัวเลยนะคะพิมพ์คำว่ามนตรามหารานีติดต่อแล้วก็แจ้งประสงค์มาได้เลยค่ะว่าต้องการขายผ้าไหมผ้าไหมถ้าจะขายนะคะถ้าเป็นไหมเก่าขอเป็นสภาพที่แบบใช้งานได้นะคะไม่แบบโหบางทีบางเจ้าบอกว่าไหมเก่าแต่ส่งมานี่คือแบบหนูกัดหรือว่าขาดจนเยินเลยอะไรเงี้ยค่ะถ้ามันใช้งานไม่ได้มันไปต่อไม่ได้หนูก็ขายให้ลูกค้าไม่ได้ว่าเดี๋ยวหนูจะโดนลูกค้าว่าฉะนั้นท่านไหนที่จะส่งผ้ามาขายขอเป็นผ้าที่สภาพใช้งานได้นะคะแม่ใช้งานได้ทั่วไปเนาะ ให้ลูกค้าเอาไปใส่ได้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะกราบขอบพระคุณงามๆใครต้องการจะขายผ้าหรือต้องการจะขาย อะไรยังไงก็ติดต่อมนมาได้เลยที่เพจมนตรามหารานีนะคะมีชื่อเพจนะคะเพจของเราก็ใครเล่น Facebook เนี่ยก็ติดต่อมาได้เลยหรือคุณยายคุณป้าคุณนาที่เล่นไม่เป็นก็ให้ลูกให้หลานทำให้นะให้ลูกให้หลานทำให้ มนตีราคาให้ อะไรให้แล้วก็เคลียร์กันได้หรือท่านไหนร้อนเงินนะคะต้องการเงินไวเงินด่วนนะคะขี่รถมาขายเลยค่ะถ้าคุณมั่นใจว่าคุณมีผ้าไหมที่เป็นผ้าไหมแท้ต้องเป็นผ้าไหมแท้นะหรือถ้าเป็นผ้าฝ้ายก็เป็นผ้าทอมือค่ะไหมก็เป็นงานทอมือนะคะไม่ใช่ไหมปลอม ถ้ามั่นใจว่าของตัวเองเป็นของดีนะขี่รถมาขายเลยได้เงินใช้เลยนะคะซื้อง่ายขายไว นะคะจ่ายจบนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ